สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมครับสำหรับวันนี้โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลก็ดูเบาบางลงไปครับส่วนวันนี้ผมก็จะมาพรีวิวหนึ่งคู่เช่นเดิมครับ เราจะไปดูกันในศึกฟุตบอลมันเดย์ไนท์พรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับทีมอันดับ สิบเก้า ของตารางจะเปิด King Power Stadium ต้อนรับผู้มาเยือนอย่างทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมอันดับ ห้า ของตารางครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลาตีสองตามเวลาบ้านเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มของทั้งสองทีมกันครับฟอร์มนัดหลังของเจ้าถิ่นนั้นเป็นการชนะ หนึ่ง เสมอ สอง นะครับและแพ้ไป สอง เกมด้วยกันสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเลยเว้นเสียจากทางด้านของเจมส์จัสตินนะครับยานนิกเวสเตอร์การ์ดและทางด้านของเคลิชีอิเฮนาโชสามแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งอยู่ในช่วงพักฟื้นด้วยการยกเซตนะครับคาดว่าทางด้านดีนสมิธนะครับเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งครับโดยมีทางด้านของเจมี่วาร์ดี้ออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้ทางด้านของเจมส์แมดิสันนะครับรับจ็อบเป็นเพลย์เมเกอร์คอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับ เรามาดูฟอร์มของผู้มาเยือนกันบ้างนะครับฟอร์มห้านัดห้านัดหลังของพวกเขานั้นเป็นการชนะรวดทั้งห้านัดและก็ต้องถือว่าลิเวอร์พูลนั้นฟอร์มร้อนแรงมากทีเดียวครับช่วงหลังสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนะครับนอกจากทางด้านของนาบีเกต้านะฮะเทียโกอาคันตาร่าครับเคลวินแรมซี่และทางด้านของสเตฟานไบเซติสครับเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งอยู่ในช่วงรักษา อยู่ในช่วงรักพักฟื้นร่างกายครับยกเข่งเลยนะครับคาดว่าเจเกนคล็อปเตรียมจัดทัพมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาร่าเดียโกโชต้าและทางด้านของหลุยส์ดีอัสเป็นสามประสานแดนหน้าครับและทางด้านของฟาบินโยจะปักหลักคุมเชิงในแดนกลางครับมุมมองในเกมนี้นะครับผมเชื่อเลยครับว่างานนี้ไม่ง่ายสำหรับทั้งคู่แน่นอนนะครับเพราะเจ้าถิ่นนั้นกำลังหนีตายแบบสุดชีวิตครับหลังเพื่อนร่วมชะตากรรมอย่างเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยตีตั๋วกลับสู่ลีกแชมเปี้ยนชิพไปเรียบร้อยแล้วครับอย่างไรก็ดีพวกเขายังเหลือโอกาสรอดอยู่นะครับ หากสามารถงัดฟอร์มเก่งและเร่งเครื่องเก็บสามคะแนนได้ในสามนัดสุดท้ายครับจริงอยู่นะครับที่วันนี้โจทย์ค่อนข้างยากนะครับ ระดับที่แบบว่าถ้าเสียสมาธิเนี่ยเป็นโดนแน่นอนครับเพราะว่าจุดมุ่งหมายที่จะอยู่รอดคงบีบให้พวกเขาต้องระมัดระวังและรัดกุมยิ่งกว่าเดิมครับประกอบกับทีมเยือนช่วงหลังเน้นชนะ หวิวทุกเกมครับเรียกว่ามีได้มีเสียเมื่อพิจารณาจากภาพรวมต่างๆแล้วผมยังเชื่อว่าเลสเตอร์เนี่ยไม่น่าถึงแพ้ในบ้านครับยังคงชื่นชอบไปทางเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์อยู่นะครับผมเชื่อว่าเลสเตอร์ยังเสมอได้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสมาชิกคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดหัวใจกดติดตามเอาไว้ด้วยและเวลา สิบหกนาฬิกานะครับผมก็จะมาไลฟ์สดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ